ใครที่หาร้านบริการเติมเกม eFootball ราคาถูกถูกต้องที่นี่เลย inblackm เติมเกม ปลอดภัยและเติมได้ถึง สอง ระบบ iOS และ Android ไม่ต้องเสียเวลาฝากซื้อแพ็คอีกแล้ว และมีอีกหลากหลายเกมให้เลือกเติม ร้านเปิดบริการมานานแล้วกว่า สิบ ปี ระวังเพจปลอมด้วยนะครับ เพจจริงต้องผู้ติดตามแสนบวกนะจ๊ะ อย่าลืมบอกว่ามาจากกำพลด้วยนะจ๊ะ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะ จุ๊บจุ๊บ
พาเพื่อนๆทุกคนนะมาจัดทีมตามสไตล์การเล่นของตัวเองครับผมในแผน สี่ สาม สาม ของทีมอะไรฮะ ของเจชนาทิพย์ไงครับผม นี่ครับมีคนเรียกร้องขอมาหาจัดให้หน่อยละกันนะครับ แผนนี้นะครับสไตล์นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะแบบบอกพวกนักเตะเองนะฮะว่าแบบนักเตะเป็นเป็นยังไงแบบไหนครับผมแล้วให้ทุกคนนะครับไปเลือกสไตล์ที่ตัวเองชอบมานะครับผมแล้วแบบมาเลือกนักเตะเองนะครับที่เหมาะกับสไตล์นั้นๆนะฮะพวกแบบสวนกลับเกมครองบอลอะไรต่างๆนะครับผมไปครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูฮะ อย่างแรกผมเรามาดูกันก่อนว่าผู้รักษาประตูคนนั้นเป็นสไตล์อะไรนะครับผมนี่ครับ Offensive Goalkeeper นะฮะคือสไตล์แบบเกมรุกของโกนะครับผมเขาจะแบบมีเรื่องการเปิดบอลนะครับนี่ครับเปิดบอลแบบบอลพุ่งๆดีนะครับผม skill นี้ฮะถ้านักเตะคนไหนมีฮะบอกเลยว่าเกมสวนกลับก็โหดนะครับ นี่ครับเรามีนะฮะเราแบบเปิดบอลพุ่งๆฮะแล้วตรงตัวเนี้ยเราได้สวนกลับเลยนะครับ อย่างเช่นพวกนี้ครับผมนี่ครับจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ นี่ฮะเดเกองเดเกอาอาริซอนนะครับผมนี่ครับโยลินนะครับหรือว่าจะเป็นเอดิสันนะฮะสเตเกนนอยเออร์ก็เหมือนกันนะครับผมหรือว่ามาร์ติเนสนะครับนอยเออร์จะยืนสูงนะครับไม่ค่อยแนะนำครับผมหรือว่าเป็นสไตล์เกมรับจ๋าๆก็จะเป็นพวกนี้ครับกูตัวนะครับผมหรือว่าจะเป็นโอลิเวอร์คานนะครับ เป็นต้นนะฮะ ผมจะเลือกเป็นนี่ครับผมกูตัวนะครับผมชอบกูตัวนะฮะเหนียวเหนียวนึบหนับอะกูตัวบอกเลย เนี่ยมาที่ ซี บี ครับกองหลังครับแนะนำเป็นสองสไตล์เหมือนเดิมฮะคือสไตล์ Build Up กับ The Toyer ผม Build Up นะฮะจะเป็นพวกกองหลังนะครับที่แบบรับรับดีอยู่แล้วนะครับผมเรื่องการกัดอะไรก็ได้หมดนะครับแต่จะรับดีน้อยกว่า The Toyer นิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะนิดหน่อยเองเท่านั้นเองครับผมแต่จะแบบแฝงมาในเรื่องการส่งบอลที่ดีนะครับมี skill การส่งบอลแบบเยอะด้วยนะครับผมส่งบอลแม่นยำครับส่งบอลไกลก็แม่นนะครับ และเปิดบอลข้ามหัวได้ด้วยนะฮะอย่างเช่นพวก ฟานไดนะครับเดอะลีกนะครับผม หรือว่าจะเป็นปาวาครับหรือว่าจะเป็นอ่า อ่าแฮร์รี่แม็กไกวนะครับผมโอ้โหเยอะแยะมากมายทุกคน วารานนะครับ เยอะแยะฮะผมเอาเป็นวารานแล้วกันนะครับผมเพราะวารานมีความไวด้วยนะฮะต่อมาครับในทอยเยอร์นะครับผมจะเป็น อ่า ปูโยนะครับ ดีอาร์นะครับหรือว่าจะเป็นลูดิเกอร์นะครับผมนี่ฮะ มากมายไก่กองหรือว่าเป็นกวาดิโอนะครับเปลี่ยนบ้างฮะลองเอาเป็นกวาดิโอนะคนกวาดิโอนชนดีนะครับถ้าใครมีนะฮะทางล่างบิ๊กไทม์หรือว่าล่างนี้ครับผมล่างของอะไรวะเป็น future นะครับผม ต่อมาครับในแบ็กซ้ายฮะ แบ็กซ้ายนะครับ นี่ครับมีหลายสไตล์นะครับแบ็กซ้ายมีสไตล์แบบเกมรุกของแบ็กซ้ายนะครับเกมรับของแบ็กซ้ายนะครับก็แนะนำนะฮะใครชอบแบบเกมรุกก็แนะนำเกมรุกไปเลยนะครับผมแต่ถ้าพูดตามจริงนะครับเกมรุกจะดีกว่าทุกคนเพราะว่าเสริมในเกมรุกด้วยแล้วก็ลงรับได้ดีด้วยนะครับในบางตัวนะฮะแต่ถ้าเกมรับก็จะไม่ค่อยเติมไม่เท่าไหร่ทุกคนแบบ อย่างเช่นนะครับในแบ็กซ้ายเกมรับอ่าเป็นลูคัสนะครับผม ลูคัสนะครับแล้วก็จำไม่ได้นะฮะ มีไม่ค่อยเยอะมากทุกคน แต่ถ้าใครจำได้บอกหน่อยนะครับผมถ้าเป็นเกมรุกนะครับโหเกมรุกมากมายไก่กองทุกคนเยอะมากฮะนี่ดูที่เกมรับเกมรุกฮะ อันนี้เป็นปกติครับผม นี่ครับมากมายไก่กองครับเกมรุกได้หมดนะครับนี่ครับเตโอครับเกมรุกได้หมดนะฮะ อันนี้เกมรับปะ อันนี้เกมรุกเหมือนกันนะ เกมรุกได้หมดนะครับทุกคนนะเกมรุกมากมายไก่กองครับผมว่าแนะนำเกมรุกมากกว่านะครับเพราะว่าเขาเติมแล้วก็รับดีด้วยนะครับอย่างเช่นโก้ผมมีความเร็วคล่องบอลนะคล่องบอลความเร็วคล่องบอลครับเปิดบอลดีครับผมแล้วก็ครองบอลดีนี่ครับครบเครื่องฮะขึ้นลงรับดีมากครับผมนี่ครับโรเบร์ตสันนะครับจอห์นนี่อัลบานะครับผมหรือว่าจะเป็นโรเบโตคาร์ลอสนะครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายครับทุกคนฮะมาที่แบ็คขวาผมแบ็คขวานะครับใครได้แบบรับดีๆนะฮะได้แบบเติมดีๆครับผมแนะนำรีเจมนะครับ รีเจมจะแบบจะครองบอลแบบดีเหมือนกันนะฮะแต่จะน้อยแบบ drop ลงหน่อยครับแบบพอใช้นะครับรีเจมนะ แต่ถ้าแบบได้อยากได้แบบครองบอลดีขึ้นเกมดีลงรับดีนะครับเปิดโหม่งก็ดีนะฮะโอ้โหนี่ครับคิมมิดเลยครับแนะนำนะครับหรือว่าเจ้าคาเชนโลก็ได้นะครับผมแต่แนะนำเป็นคิมมิดนี่ฮะผมชอบคิมมิดนี่ครับผม บอกเลยครับเทนจะเป็นสไตล์ cross บอลนะฮะ cross บอลจะจ่านะครับเปิดบอลแบบโหดๆนะครับเทนนะ เนี่ยแล้วพวกความไวก็มีเยอะแยะผมความไวนะครับจีจะจัดจานนะครับถ้าแบบอยากได้แบบรับจ่าๆในแบ็คขวานะครับพวกปาวาพวกวาวิสากานะครับผมแนะนำนะครับ ต่อมาครับในกลางรับนะครับผมกลางรับวันนี้ผมว่าสามารถใช้เป็นอ่า box to box ได้ฮะผมอยากลองใช้ box to box นะครับในแผนนี้นะครับเพราะว่านี่ครับเขายืนแบบ รวมกันนะครับผม box to box เราสามารถแบบเติมได้ดีนะครับแบบเล่นบอลชิงใกล้ๆครับผมแล้วออกข้างนะฮะ box to box ผมจะแนะนำเป็นพวกนี้ครับผมดูดิ อ่า อันนี้ไม่ใช่ box to box นะครับ box to box จะเป็นนี่ฮะแป๊บนึงครับผมอยู่ไหนวะ นี่ครับผมตัวนี้นะครับดีมากๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของบาซ่านะครับ ซี เอ็ม เอฟ ของบาซ่าตัวนี้เนี่ยครับผมโคตรแจ๋วฮะที่ผมไปใช้เป็นตัวนี้นะครับ นะฮะหรือว่าจะใช้เป็นจูดเบลลิงแฮมก็ได้ครับจูดเบลลิงแฮมก็เป็น box to box เหมือนกันนะครับผมอีกหลายๆตัวฮะถ้าใครแบบไปดูสไตล์ box to box นะครับสามารถเลือกมาได้เลยนะครับ ต่อมาครับกลางรุกนะฮะแล้วผมว่าจะเลือกเป็นกลางปกติหรือว่ากลางรุกก็ได้นะครับผมอย่างเช่นแบบพวก The Boy นะครับถ้าแผนนี้ครับกลางมันหุบเข้ามาทุกคนแล้วแบบมันไม่สูงมากเลยฮะผมแนะนำเป็นพวก ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมเนี่ยฮะอันนึงนะฮะ เออเป็น The Boy ครับ The Boy ผมอยู่ไหนวะ The Boy ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยครับผม เฮ้ย เดี๋ยวบอยหาฮะไม่เอาเอาเป็นพอสโคแล้วกันพอสโคยิงแรงเหมือนกันนะครับ นี่ฮะเราสามารถปรับเป็น เอ เอ็ม ได้หรือเปล่านะครับดูแป๊บนึงนะฮะ นี่ครับปรับเป็นกลางรุกก็ได้นะผมนี่ครับบอกเลยว่าพอสโคแนะนำนะครับยิงแรงฮะนอกกรอบโคตรโหดครับและเรื่องอย่างหนึ่งคือการถ่ายเทบอลออกซ้ายออกขวานะครับดีมากๆนะฮะและอย่างหนึ่งคือแบบมันไม่สูงทุกคนถ้าไม่สูงนะครับแนะนำเป็นพวก ซี เอฟ จะดีกว่านะครับเพราะว่าเราแบบสามารถถ่ายบอลออกข้างหรือว่ายิงไกลได้ด้วยครับผมพวกเดอะบอยเจอร์ราร์ดเบคแฮมอ่าแลมพาร์ดอะไรต่างๆพอสโคนะครับผมแนะนำหมดเลยนะครับ นี่ฮะฟาวิเตอร์ก็เล่นได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นอีกเส้นเป็นบูโน่เฟรนันเดสนะครับแต่บูโน่จะเป็นสไตล์แบบขึ้นเติมสูงนะฮะถ้าใครอยากได้แบบไม่เติมสูงก็พวกนี้แหละครับผมหรือว่า box to box นะครับเติมเหมือนกันนะครับ นี่ฮะอาคันตาร่าเป็นตัวแบบสร้างสรรค์เกมนะฮะ นี่ครับโนกูครับผมโนกูสไตล์ครับผม playmaker ผมสไตล์ playmaker ก็ยิงไกลโหดนะครับแบบเป็นพวกเมสซี่เนย์มาร์นะครับผม โหดเหมือนกันนะฮะหมดเลยทุกคนบอกเลยฮะแต่ผมหาเดอะบอยผมหาเดอะบอยไม่เจอเลยครับช่างมันเถอะ นะฮะไปครับผมทุกคนนะ เราไปลุยอีกตัวนึงครับผมอีกตัวนึงนะครับจะเป็นนี่ครับเดอะบอยผมกลางรุกนี่หว่าครับผม ตัวกลางรุกนะครับแต่เป็นสไตล์ playmaker เหมือนกันฮะเดอะบอยยิงไกลได้เหมือนกันนะครับผมยิงไกลโหดๆนะครับ นี่ครับบูโน่จะเป็นสไตล์ hole player นะครับจะเติมเกมรุกสูงไปหน่อยนะครับถ้าเป็นไม่ทันเมาส์นะครับก็เป็น hole player นะครับผมเติมเกมรุกสูงนะฮะอันนี้เป็น playmaker นะครับผมโอเดนการ์ดนะครับ ใครชอบยังไงก็ลองใช้อย่างนั้นนะครับผมสไตล์อะไรนะครับผมพวกสร้างสรรค์สร้างสรรค์เกม playmaker สร้างสรรค์เกมได้ดีเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นอ่าพวกเนย์มาร์เมสซี่เป็นต้นนะครับ ลองเอาเนย์มาร์มาปั่นไกลๆดูก็ได้นะฮะ เนย์มาร์เอาร่างอะไรดีคน เอาไปร่างเขียวผมนี่ครับ ดีคนฝั่งครับแล้วก็ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับผม นี่ฮะแล้วมาที่แบ็กซ้ายนะครับไอ้ปีกซ้ายนะฮะปีกซ้ายเราจะเอาเป็นพวกความเร็วทุกคนผมชอบความเร็วนะฮะ แผนนี้ครับแนะนำความเร็วผมเพราะว่าปีกซ้ายเขารู้สึกว่าออกข้างเยอะนะฮะ เป็นดีอาร์อะไรกันมาเน่คิดถึงมาเน่ว่ะนี่ครับมาเน่ผมหรือว่าคาวิซ่าฮะคาวิซ่าก็ได้ผมความเร็วจีจานะครับคองบอลดีนะฮะวิซิวจูเนียร์อันซูฟาติครับแล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะครับผมหรือว่าอยากได้สายเปิดโหม่งก็เป็นพวกคอสติดซาก้าอะไรประมาณนี้นะครับเป็นต้นนะฮะ เปิดโหม่งนะครับผมหรือโฟเดนก็เปิดโหม่งได้นะครับ ไปดีก็ได้นะฮะในซ้ายผมขวานะครับ ขวานะครับผมเอ่อถ้าอยากได้แบบจิตจิตจานฮะซาร่านะครับนี่ครับดีมาเรียหรือว่าซีแยครับผมหรือว่าจะเป็นเคซ่าจะเป็นเปิดโหม่งได้ด้วยนะครับผมหรือว่าเป็นเดเบเล่เปิดโหม่งได้ด้วยเหมือนกันนะครับและมีหลายๆตัวมากๆนะครับผมที่เปิดโหม่งได้นะครับไปดูค่า play style กันได้นะครับผมหรือว่า overall นะฮะหรือว่าไส้ในของเขาต่างๆนะครับ ผมจะเลือกเป็นอ่าใครดีนะโอ้โหแบตจะหมด เลือกเป็นใครดีฮะทุกคน เมสซี่ก็ได้ฮะเฮ้ยเดบิยี่ผมผมเลือกเป็นเดบิยี่ฮะนี่ครับยืนขวาครับโอ้โหคล่องตัวแล้วแบบคลองบอลดีแล้วปั่นโค้งโหดด้วยนะครับทุกคนนะ เปิดโหม่งก็ได้นะฮะเปิดโหม่งแต่ถ้าเปิดยอๆนะครับเปิดหลอนม่วงไม่ค่อยโหดนะครับ ต่อมาครับกองหน้านะครับสีรถจัดทองฮะอะไรครับไม่เอา กองหน้านะครับผมแนะนำนะฮะตัวเดียวผมแนะนำเป็นเพชรฆาตนะฮะพวกสไตล์ goal poacher นะครับหรือว่าสไตล์อื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าผมแนะนำเป็นสไตล์แบบ goal poacher นะครับแบบแบบโหดนะฮะวิ่งหาช่องได้ดีแบบวิ่งชิงจังหวะได้ดีนะครับ goal poacher นะครับแบบเล่นเล่นกับตัวประกบนะฮะแล้วเป็นสไตล์เพชรฆาตกระหายประตูตลอดเวลานะครับ goal poacher นะวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วฮะ <laughs> อย่างเช่นเอ็มบัปเป้นะครับผมเจซุสเลวานฮาแลนด์นะครับผมหรือว่าหลายๆตัวครับส่วนใหญ่จะเป็น goal poacher นะครับ นี่ครับหรือว่าจะเป็นอีซักนะครับ goal poacher เหมือนกันนะฮะอีซักไม่มี skill heading ที่คนเสียใจตรงนี้นะครับผมผมจะแนะนำแนะนำเป็นอา เอ็มบัปเป้ไม่ก็เลวานครับผมเลวานครบเครื่องนะฮะทุกอย่างเรื่องการยิงท่ายากโหม่งยิงครับผมยิงไกลครับทุกอย่างฮะเลวานมีความเร็วคล่องบอลดีด้วยนะครับโอเคฮะแล้วก็ครบจบแล้วนะครับผมกับอันนี้ผมเฮ้ยบอกสไตล์อื่นดีกว่าถ้าอยากได้แบบพวกความเร็วจะจ๋าผมเจซุสหรือว่าเอ็มบัปเป้โอซิมเฮนประมาณนี้นะครับผมเป็นจะคาดแบบซ้ายขวานะฮะ เลวานฮาแลนด์เบนเซม่าเป็นตัวลงรับบอลนะครับแต่เล่นดีนะครับเบนเซม่าก็ได้ฮะลูกเปิดโหม่งนะครับผมหรือว่าจะเป็นโรนัลโดครับผมได้หมดนะครับถ้าแบบสไตล์แบบยืนหน้าเลยฮะแช่หน้าอิบราฮิโมวิชชิลูเป็นต้นนะครับ พวก epic นะครับก็ไปดูสไตล์ของเขาดูนะครับผม epic big time ต่างๆนะฮะเฮลิเคนนะครับผมเฮลิเคนอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับผมโอเคครับประมาณนี้ฮะหากเป็นสาระนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บ